ผู้ป่วยภาวะต่อมไทรอยด์เป็นพิษ มักมีอาการหลาย ๆ อย่างรวมกัน ได้แก่ เหนื่อยง่าย ใจสั่น ขี้ร้อนง่าย เหงื่อออกมาก หงุดหงิด นอนไม่หลับ กินจุแต่น้ำหนักลดลง ประจำเดือนผิดปกติ บางรายอาจมีคอโต ต่อมไทรอยด์โต คอพอก หรือตาโปน ทั้งสองตาร่วมด้วย
แล้วก็แนะนำให้ดิฉันเนี่ย รู้จักกับเซอร์นิติน คุณนิพาให้หนังสือดิฉันเล่มหนึ่งให้ศึกษาดูว่าเซอร์นิตินนั้นเป็นยังไง ดิฉันก็ ยังไม่ตัดสินใจค่ะดิฉันก็ไปหาข้อมูลไป search ดูในเน็ตแล้วก็ตัดสินใจว่าดิฉันจะทานเซอร์นิติน เพื่อว่าดิฉันจะดีขึ้น ดิฉันทานไปได้สักสัปดาห์หนึ่ง ก็ดูดีขึ้นอาการต่างๆเนี่ยมันรู้สึกว่าสบายตัวแล้วก็นอนหลับสบายแล้วก็เริ่มผิวพรรณเนี่ยเริ่มดีขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นมาคุณหมอนัดเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะดูผลเลือดดิฉัน ก็ ไปเจาะเลือด แล้วก็ฟังผลเลือด คุณหมอ บอกดิฉันว่าดิฉันก็กลัวเหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรดิฉันบอกว่า คุณบุษริน คุณหมอดีใจด้วยนะ ว่าคุณบุษรินมีค่าเลือดที่ว่า ค่าเลือดของคุณบุษรินนี้ ไม่มีโรคไทรอยด์เป็นพิษแล้ว